cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino GY-471 3A Current Sensor Module MAX 471 เซ็นเซอร์วัดกระแสไฟสูงสุดที่ 3 แอมป์กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino GY-471 3A Current Sensor Module MAX 471 เซ็นเซอร์วัดกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ 3 แอมป์ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่าง จะมีขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรรายละเอียดอยู่ ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จริงๆ ถ้าผู้ใช้งานไม่มีสวิตช์ก็สามารถต่อไปที่ตัว buzzer ได้โดยตัวโหลดได้โดยตรงเลยนะ อันนี้เราทำสวิตช์ไว้เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ดูว่าแรงดันหลังใช้กับก่อนใช้มันต่างกันไหม และอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีตัวสวิตช์เนี่ย แล้วเราจ่ายไฟเข้าไปเลยตัว buzzer เขาจะทำงานทันทีทำให้เกิดเสียงดังขึ้นทำให้เราอาจจะพูดกันไม่ได้ยินเลยแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อเฉยนะหรือว่าผู้ใช้งานจะไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่น ตัวสวิตช์ไม่จำเป็นนะ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยไปถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 นะเลือกเป็น Arduino UNO ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 ครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่า ในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏข้อความค่าสัญญาณอนาล็อกขึ้นมา อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราจ่ายไฟไปเขาจะอยู่เต็มที่ 1023 เนาะแล้วก็แรงดันไฟฟ้าก็จะเต็มที่ที่ 12 โวลต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะกำหนดโค้ดยังไง และก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะใช้แหล่งจ่ายไฟยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการลองปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์แหล่งจ่ายไฟ เห็นได้ว่าแรงดันเขาจะตกลงพร้อมกับค่าสัญญาณนะหรอกอันนี้คือเขาจะแปลงนะครับแปลงแรงดันไฟฟ้าที่เขาวัดได้ที่ตัวโมดูลวัดได้มาเป็นค่าอนาล็อกเพื่อแสดงขึ้นมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานนำไปใช้งาน สมมติว่าใช้เป็น อะแดปเตอร์ 5 โวลต์ เพื่อที่จะต่อกับโหลด 5 โวลต์นะก็ให้แก้ในโค้ดนะฮะตัวนี้เป็น 5.0 แล้วก็อัปโหลดโค้ดลงไปใหม่ อันนี้คือสลับตัว 5 โวลต์นะฮะตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขารองรับแรงดันไฟฟ้าสูงสุดที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจว่า 12 หรือว่า 24 นะก็ต้องลองหาข้อมูลกันเองนะแต่นี้ผมบอกวิธีเบื้องต้นเฉยนะ ก็คือเกิดเอาไปใช้อุปกรณ์อื่นให้แก้ตรงนี้ ที่เดียวเลยนะครับ โอเคอย่างในว่านี้ผมเปิด สวิตช์ไฟเรียบร้อยแล้วนะแรงจ่ายไฟวิ่งเต็ม 12 โวลต์และคราวนี้คือ ผู้ใช้งานต่อไปคงมีใครไปวัดกับแค่พวกอะแดปเตอร์เฉยๆแต่คงมีแบบต่อคั่นกลางระหว่าง อะแดปเตอร์กับตัวโหลดใช่ไหมอันนี้คือจะลองใช้เป็นในส่วนของโหลด ในที่นี้คือจะเป็น buzzer นะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะ จะเห็นได้ว่าตัว buzzer ยังคงทำงานได้ อยู่นะหลังจากที่เรากดสวิตช์ไปแล้ว แล้วก็ค่าอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ แล้วถามว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงมีไว้ มันมีประโยชน์แบบว่าถ้าอยู่ๆเกิดอาการไฟตก หรือว่าแรงดันไฟไม่พอ สมมติว่าเป็นหลอดไฟก็ได้ผู้ใช้งานใช้งานหลอดไฟอยู่ดีหลอดไฟหรี่ลงหรี่ลงอ่ะอันนี้เราก็ต้องสงสัยว่าเกิดจากอะไรเราก็สามารถใช้โมดูลตัวนี้วัดได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมจะทำการถอดปลั๊กอะแดปเตอร์นะเพราะว่าในตัวอะแดปเตอร์เขาจะมีพวก ไอตัวคงสถานะอะไรอยู่ ทำให้เขายังมีไฟเลี้ยงแต่ว่าถ้าเราถอดปลั๊กออกไปแล้วเห็นไหมจะเห็นได้ว่า ตัวแรงดันไฟฟ้าของเขาจะค่อยลดลง อันนี้เราก็สามารถใช้ตัวโมดูลตัวนี้ตรวจสอบได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ